สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชย วิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม เช้านี้ก็เดินมาอยู่ที่ ขนำหลังน้อยนะครับ ริมคลอง สดกาแฟตอนเช้าๆนะครับ ดูควัน กาแฟ มีน้ำร้อนนะครับผม ก็เมื่อคืน เสร็จ ก็น่าจะประมาณเกือบ3 ทุ่มนะครับ เพราะว่าผมต้อง ขุดร่อง นะครับที่ฝนตก ให้น้ำมันไหลนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มานะครับผมนี่บรรยากาศเช้านี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆท่านด้วยนะครับ ที่ติดตาม ให้กำลังใจกับหนุ่มพูลสวัสดิ์นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไม่ว่า จะอยู่ที่ไหนนะครับ ทุกภาคของประเทศนะครับ หรือว่าชมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะครับ เช้าๆได้ยินเสียงนกแต้วแล้วธรรมดานะครับ ร้องอยู่ แต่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 นั่นนะครับ นกสุมหมูสุราษฎร์นะครับนี่ดู เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะให้ดูต้นไม้ด้วยนะครับ นี่เมื่อคืนปลูกอะไรไว้บ้างนะครับนี่ต้นไม้ที่ผมเพิ่งเริ่มจะเพาะนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูจาก มุมข้างก่อน <laughs> นี่งานยังไม่เสร็จนะครับ แต่ว่านี่ประมาณสัก65%นะครับ ยังไม่ 100%นะครับ จากที่เมื่อวาน ที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ เห็นก็จะไม่มีเห็นไหมครับ อันนี้เซาะเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่จากคลองเลยนะครับ จากคลอง นี่นะครับคลอง น้ำใสแจ๋ว นะครับ ดูน้ำครับน้ำใสมากนะครับ สวยงาม หินยังอีกเยอะนะครับ เจ็บมือหมดเลยครับเมื่อวาน น้ำกัดบ้างอะไรบ้างนะครับทางขึ้นนะครับก็ยังไม่ได้เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องแต่งก่อนเพราะว่าวันนั้นที่น้ำท่วมมานะครับ ทางขึ้นที่ผมขุดบันไดไว้นะครับ มันก็เลย พังนะครับ เมื่อวานก็ เดินไปหลายรอบก็เลยเอาหินมานะมันลื่นหินมาโรยไว้ก่อนนะ นี่ทางเดินนะทางเดิน นี่นะครับขนำ จะเข้าขนำแล้วนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังก่อน ข้างหลังนี้ผมก็เอา คล้า นะครับกระบอกเขียว มาจัดไว้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องเช็ดใบเช็ดอะไรเมื่อคืนฝนตกนะครับ มันก็เลยทำให้ ดินมันฉูดใส่ใบนะครับ ใบมันไม่มันเท่าไหร่นะครับ ขุดร่องเมื่อคืนนั้นนะครับ นี่ทางเข้า ต้นไม้ยังเล็กๆอยู่นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะลงกระถาง นี่นี่นี่สวยงาม สวยงามมากนะครับ นี่เริ่มจะฟื้นแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเอาผ้าเอาอะไรมาเช็ดด้วยนะครับผม เทพนิมิตหรือว่าพญาเสือโคร่งผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าเขาเรียกเหมือนกัน นะครับ นี่ก็ปลูกเตยหอมไว้นะครับปลูกไว้ ก่อนที่จะยกขนำอีก นี่ต้นไม้พี่หลวงหัดผมตรงนั้นเลยนะครับนี่ อันนี้ขันหมากเศรษฐีด่างนะ ปลายใบเขาจะด่างนะครับ นี่ เสน่ห์จันทร์ เขียวหมื่นปีนะครับอันนี้มหาเศรษฐีมหาเศรษฐี เศรษฐีเรือนนอกนะครับ ต้นไม้ยังอีกเยอะนะครับที่บ้านผมยังไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวมันต้องนั่งดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ ต้นนี้ก็สวยนะครับคล้านะครับ คล้าอินโดหรือเปล่าใบใหญ่เนี่ยสวย อันนี้ผมปลูกไว้เตรียมไว้หุงข้าวกับกระบอกไม้ไผ่นะครับ ก็ต้องใช้ใบเนี่ยครับผมห่อ นะครับ ถ้าที่เขาสกก็จะใช้ใบเล็ดใบเล็ด เสน่ห์จันทร์นะครับผม เดี๋ยวเดินต่อเดินต่อ นี่มือปืน มือปืนครับมือปืน ตรงนี้ก็เสาผูกเปลนะครับนี่ ชิวๆก็ผูกเปลนะครับสองเสาตรงนี้นะครับก็อยู่บริเวณ ด้านหน้าขนำนะครับ เดินเข้าขนำแล้วนะครับ นี่มุมกาแฟผม เล็กๆนะครับดูเล็กๆ ผมก็ใช้เสาไม้ที่ได้มานะครับเมื่อ ต้นปีนะครับ ไม้ จำไม่ได้ แล้วก็นี่ก็เป็นไม้แผ่นนะครับที่มันเป็นลาย ยังไม่เสร็จนะครับนี่ยังตั้งน้ำรองไว้ก่อนนะครับผมการน้ำร้อน น้ำร้อนนะครับ นี่ผมก็ปูเสื่อ ก่อไฟไว้ด้านล่างนะครับมันก็เลย มีควันขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาเสื่อออกไปสักใบนะครับนี่จำปา เอามาตั้งไว้เผื่อ นี่ประมาณ2 กิโลได้นะครับนี่เนื้อเต็มเต็มเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะนั่งกินแล้วก็อัดคลิปวิดีโอนะครับลงให้กับ พี่น้องของเพื่อนนะครับได้ดูกันว่าจำปาที่บ้านผมนี่ สีเขาจะเป็นอย่างไรนะครับนี่จำปาดะจำปาดะนะครับสีทองสวยมากนะครับ วันก่อนก็ให้บ้านตาเล็กไป ทอดนะครับที่มันแตกๆที่ผมได้ลงคลิปแล้วก็ ให้ไปทอดก็ได้กินจำปาทอดอร่อยกินได้ทั้งเมล็ดด้วย นี่บรรยากาศยามเช้านะครับที่ บางหมานคันทรีนะครับเขาสกเมืองคนดีประเทศไทย นะครับ นี่ริมสวนริมคลองที่บ้านผม นี่ผมปลูกไว้นานนะครับนี่ ต้นว่าต้นอะไรนะครับ แล้วก็มีผักหนามไม่ใช่ครับผักหวานครับผักหวาน อันนี้ก็แต่งแล้วก็เอาขยายไปปลูกฝั่งนู้นนะไม่ทราบว่าน้ำพาไปหมดหรือยังนะครับ นี่นะครับนี่ น้องชายผมนะครับน้องตี้บอกว่า ให้กำลังใจหลวงด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ น้องชายสุดที่รักของผมนะครับ ก็ต้นไม้ เดี๋ยวก็หามาเพิ่มนะครับนี่เสา นี่ เดินเข้าแล้วครับเนี่ยเดินเข้าแล้ว ดูพื้นผม เมื่อวานเยอะเหมือนกันนะครับ คนเดียว นี่ดูพื้นไม้ ดูลายไม้ครับนี่ ดูลายไม้ของผมครับที่ปูนะครับ เป็นไม้สะพานเก่านะครับ ที่เขาทิ้งแล้วนะครับผมก็เลยเอามา ของผม ดูลายนะครับ ลายสวยมากนะครับนี่ ถ้าได้ลงขี้ผึ้งหรือว่าลงเทียนนี่โอ้สุดยอดมากเลยนะครับนี่ ตะปูนี่ตอกไม่ได้เลยนะครับ มันแข็งนี่เห็นไหมครับขนาด3 นิ้วนะครับ ยังเจออย่างนี้เลยนะครับตะเคียนหินหลาเตา มัน ไม่ ไล่หมาหน่อยมันกินไอ้มะพร้าวที่ผมเอามาเผามันรู้สึกจะเน่า นี่เสาให้หา อันนี้ก็ที่นั่ง นะครับที่นั่ง เดี๋ยวก็ต้องเช็ดทำอะไรอย่างนี้ผมก็ตั้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันพื้นด้านล่างนะครับ ก็ ต้อง เอาหินอะไรมาลงให้หมดนะครับ มันจะได้ดูสวยงามนะครับอันนี้ผมก็ก่อกองไฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลัง อีกห้องหนึ่งนี่ก็ต้นไม้มาตั้งไว้ ต้นไม้เดี๋ยวก็ ผมว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราตกแต่งด้วยต้นไม้ถางเล็กๆนะครับ มันจะน่าดูน่าชมกว่าต้นไม้ถางใหญ่ๆนะครับ ไม้บดีต้นไม้ถางใหญ่ไม่มีกัน <laughs> นี่นะครับผม พลูด่างนี่ผมมีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลงให้เต็มเลยนะครับพลูด่างเพราะว่าเขาเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับผม บรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็นอนได้ประมาณ4 คนนะครับ รับรองไม่สุดแน่นอนนะครับ นี่ครัวนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเอา โต๊ะนะครับมาตั้ง แล้วก็เอาเตามาไว้สักลูกหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะทำ ที่ตั้งพวกเครื่องปรุงอะไรนะครับ ยังต้องทำอีก วันนี้ว่าจะไปร่วมงาน ขาวดำสักหน่อยนะ นี่ครัวนะครับครัว เจ้าของหนำ อ้าวนี่ทักทายหน่อยอ้าว อ้าวเลย สาเหตุที่เขาชื่อสามหาวนะครับ เพราะว่าเวลาผมบอกให้หาวเนี่ยก็จะหาวเสียงดังมากนะครับผมก็เลยตั้งชื่อหาวตอนแรกนะครับทีนี้บอกว่าหาวเดียว ชื่อสามหาวดีกว่าดูห้าวดี นี่ต้นไม้ พญาช้างเผือกต้นเล็กอยู่นะครับ นี่ธรรมรักษาด่าง นี่ผมดูเมื่อคืนส่องไฟนะครับสวยมากเลยตอนแรกนึกว่ามันจะด่างๆแบบเล่นๆที่ไหนได้ที่ปลูกบนสามกระถางนะครับกระถางนี้รอด นู่นน่าจะแตกใหม่นะต้นมันตาย มันเป็นไม้แปลกนะ เพราะมันนี่เริ่มที่จะด่างแล้วเห็นไหมครับ ก็ ด่างแน่นอนนะ อันนี้ถางนี้ผมปลูกไว้เล่นๆนะที่ไหนได้รอด นะครับก็สวยสวยดีนะครับทำมารักษา เนี่ยเสากระหน่ำผมเล็กๆอันนี้เพราะว่ามันใช้กระเบื้อง2แผ่นเองนะครับผม อันนี้ก็เตรียมไว้นะครับ ที่ผมได้มา ต้องดูเห็นไหมครับกว้างกว้างขนาด นี่แกนไม้นะก็ต้องหาอะไรมาลง ตั้งไว้ก่อน ดูบรรยากาศ ผมจะ เป็นคนที่รักความสะอาดนะ เรื่องขยะมูลฝอยอะไรผมจะไม่ค่อย มีก็เก็บหมดนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เมื่อคืนก็เมื่อวานก็แก้ พอตาไว้นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับเจ้าที่เจ้าทางก็บอกกล่าว ให้ท่านปกปักรักษานะครับ จะเล่นไม้ด่างล้วนๆนะครับที่สะสมไว้นะ สาวน้อยปะแป้ง ดูครับดู อันนี้ 65% นะครับสำหรับผมยังไม่เรียบร้อยนะครับ นอนเปลก็ตรงนี้ครับก็จะเห็นทิวทัศน์ตรงนี้ชัดเจนนะครับผม ลุกนั่งลุกนั่งดูโต๊ะกินกาแฟผมอะ ก็เล็กๆนะครับตรงนี้ถามว่าเราใช้ไม้ที่มัน กว้างหรือว่าใหญ่มันก็จะไม่ มันเต็มนะมันรกนะครับผม อันนู้นก็เป็นกับ ไม้ที่ผมยังไม่เลี้ยวเสร็จนะครับเครื่องมือเครื่องไม้ ขอนไม้ก็คงจะตั้งกันตรงนี้นะครับนี่ต้องแต่ง หาพวกสาวน้อยปรับแป้งเศรษฐีวินสันนะครับมา ลงบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวตกแต่งให้มันเป็นสวนหย่อม นะครับเดี๋ยวคอยลุ้นแล้วก็คอยให้กำลังใจผมกันต่อนะครับ เดี๋ยวดูลงคลองหน่อยฮะ ลงคลองลงคลอง อาจจะลื่นนะครับเดี๋ยวต้องทำบันไดใหม่ นะครับดูน้ำในคลองใสมากเลยนะครับ นี่เป็นหินบริเวณนี้นะครับที่ผม เอาหินมาลงนะครับที่เอาหินขึ้นไปถมนะครับนี่ดู น้ำครับ ใสมากเห็นไหมครับน้ำใสแจ๋ว เลยนะครับ น้องข้าวหอมเดี๋ยวจะมาเล่นจังแล้วถึงว่าตาหนุ่มนะครับก็ว่างๆมีโอกาสโควิดซานะครับค่อยว่ากันนะครับผม ก็ ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม <coughs> เช้านี้นะครับที่บ้านผมเพราะวันนี้ฝนตกลงเม็ดปล่อยๆนะครับก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องมา จิบกาแฟแล้วก็ ใช้ความคิดต่อนะครับว่า จะทำอย่างไรดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยนะครับผมวิถีชนคนเฝ้าสวน มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ก็กำลังใจนะครับ เราชาวสวนนะครับก็อยู่อย่างนี้ครับในแต่ละวัน นะครับ ล้างหน้าหยาบๆเมื่อกี้ทาแป้งหยาบๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากว่ามันดูชกมกนะครับผม วันนี้ก็มีงานที่ต้องทำอีกเยอะก็คือต้องคนเห็นคนอะไรนะครับ ขอบคุณ ทุก การติดตามทุกคำติชมนะครับที่ส่งมาให้ผม ก็จะตอบทุกเม้นต์นะครับที่ติชมมานะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะ สู้ๆนะครับ ไปด้วยกันกับโรคโควิด -19 นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับโต๊ะกินข้าวผม นี่ อันนี้ผมงัด ไม้กระดานนะครับไป ปูที่นอนได้แล้วนะครับ มีเชือกล่ำเชือกไว้ แล้วก็เศรษฐีเดือนนอกผมที่แขวนไว้เมื่อก่อนนะครับ สามตัวหอย นะครับนี่มันแช่น้ำมันก็เลยเหี่ยวหล่นแล้วก็หายไปกับสายน้ำสองตัวครับหอย โอเคนะครับ มีแถมทุกทีนะครับของหนุ่มพูลสวัสดิ์ อันนี้ไม้ไผ่ที่ผมตัดระเนระนาดนะครับเมื่อวาน แล้วก็ตั้งไว้ให้ปลาเข้ามาอยู่นะครับนี่ขอนไม้ก็จะเอาไปปลูกต้นไม้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวฟังเสียงนกเสียงน้ำ นะครับ ไปแล้วนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ เสียงว่าไอ้ถ่ายจากด้านล่าง อีแลน้ำข้างบนลักษณะอย่างไรนะครับ โอเค จัดไป นี่นะครับ